สวัสดีครับเดี๋ยวอาจารย์สุขพามารับชมการทากันซึมชั้นดาดฟ้าครับของอาคารสูงนะครับผมนี่พี่น้องโอ้โห <coughs> แดดเปรี้ยงเลยครับผมแดด สูงสุดเลยครับผมชั้นดาดฟ้าของอาคารนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับผม ผมโอ้โห แดดเปรี้ยงร้อนสุดยอดเลยครับผมอันนี้กำลังทากันซึมอยู่ นี่ครับของอาคารมุมสูง สุดยอดเลยครับผม ร้อนมาก ชั้นบนสุดนะครับผมแต่ก็ ต้องลุยต้องสู้เนาะที่ครับ ไปเดี๋ยวเราไปรับชมดู กับช่างด้วยกันนะครับผม โอ้โหตึกอาคารสูง วางเรียงรายนะครับผม นี่ครับ นี่รอบที่เท่าไหร่ครับช่าง ที่ห้าแล้วเหลืออีกสอง อ๋อรอบที่ห้านะครับผม กันซึม อีกสองรอบมันจะเป็นอีกน้ำยาตัวหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าตัวนี้ครับ ตัวเดียวกันอ๋อ จะออกโทน เขียวอืม รอบห้าโอ้โหล่ะเจ็ดรอบ ครับเจ็ดรอบ สุดยอดเลย โอ้ อันนี้เดินรอบที่ห้าก็คือไล่จากนี่มาใช่ไหมครับอ๋อไปโน่นไล่ไปโน่น โอเค นะครับผม โอ้โหแดดร้อนสุดยอดแล้วนะเนี่ยร้อนของร้อนแล้วเนี่ย ครับเพราะว่าบนสุดเลยนะครับผมอ่ะ ยังไงก็สู้ๆครับผมอ่ะ <laughs> อืม อืม นี่ครับผมอืม สองคนเลยฮั่ง อ๋อ สองคนก็โอ้ช้าหน่อยถ้าหลายคนก็วิ่งเลยเปิ๊บเปิ๊บเลย ครับ
ชีวิตเรายังคงเดิน
อืม
หมื่นพันเรื่องราวมากมายที่ต้อง
โอเคครับผมอ่ะขอบคุณครับ เอาละครับผม
สังคมแห่งความวุ่นวาย
อาจารย์สุขก็มา
คนหลากหลาย
ให้รับชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะ ไปแล้วครับผม
เจอความสุขสบาย
โอ้โหสุดยอดของความร้อนเลยครับผม นี่พี่น้อง พี่น้อง สุดยอดแล้วครับผม โอเคครับผม อาจารย์สุขก็จะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวค่อยติดตามรับชมกันอีกทีนึงครับผมโอเคครับสวัสดีครับ